ต่อไป <coughs> ก็เชิญ พรรค ร่วมรัฐบาลครับ ท่านแรกคือคุณขัตติยาสวัสดิผลครับขอเวลา15นาทีครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันขัตติยาสวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะขอร่วมอภิปรายในวาระการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย และส่งผลกระทบค่ะต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนจากทั่วโลก ว่าสภาวะสูญญากาศทางการเมืองนี้ จะทำให้นโยบายต่างๆที่ได้ริเริ่มไว้ในสมัยท่านนายกเศรษฐานั้นต้องยุติลงหรือไม่ แต่มาในวันนี้ค่ะดิฉันมั่นใจว่าหลังจากที่พี่น้องประชาชนและนักลงทุนจากทั่วโลกค่ะได้เห็นรายชื่อของคณะรัฐมนตรีและได้ฟังคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ย่อมเกิดความมั่นใจได้ว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ จะทำให้เกิดความต่อเนื่องในการบริหารประเทศ รัฐบาลชุดใหม่นี้จะรับไม้ต่อนโยบายเดิมจากรัฐบาลชุดก่อน และรัฐบาลชุดใหม่นี้จะสร้างนโยบายใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศจะสร้างความเปลี่ยนแปลงและจะสร้างผลสำเร็จให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างแน่นอน ซึ่งดิฉันค่ะอยากจะขอเรียกความต่อเนื่องในการบริหารประเทศภายใต้รัฐบาลชุดนี้ว่า1ปีซ่อม3ปีสร้างวางรากฐานโอกาสไทย1ปีซ่อมภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินและ3ปีสร้างภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตร ท่านประธานที่เคารพคะ1ปีซ่อมของท่านนายกเศรษฐา เปรียบเหมือนการปรับหน้าดินค่ะที่เคยมีปัญหาจนไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกให้กลับมาเป็นเนื้อดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะเป็นการเตรียมหน้าดินให้พร้อมกับการลงเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆในการเพาะปลูกครั้งต่อไปให้เติบโต3ปีสร้างที่จะเกิดในรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารจะเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดใส่ปุ๋ยรดน้ำและพรวนดินค่ะเพื่อเป็นการสร้างการเติบโตให้กับเมล็ดพันธุ์ที่รัฐบาลชุดนี้จะทำการเพาะปลูกลงไปและเตรียมรอรับดอกผลความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันมีเวลาเพียง15นาทีในการอภิปรายค่ะดิฉันจึงอยากขอแบ่งการอภิปรายของตนเองออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกค่ะจะเป็นภารกิจว่าด้วยการซ่อมส่วนที่2จะเป็นภารกิจว่าด้วยการสร้าง และส่วนที่ 3 จะเป็นประเด็นที่ดิฉันอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะ ดิฉันขอเริ่มจากส่วนที่1นะคะนั่นคือภารกิจว่าด้วยการซ่อม ท่านประธานน่าจะคุ้นหูกับวิสัยทัศน์ที่ว่า4ปีซ่อม4ปีสร้างในสมัยรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยค่ะ มาวันนี้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยภายใต้นายกแพทองธารที่จะบริหารประเทศภายใต้วิสัยทัศน์1ปีซ่อม3ปีสร้างซึ่งฟังดู4ปีซ่อม4ปีสร้างกับ1ปีซ่อม3ปีสร้างอาจจะคล้ายกันค่ะแต่ฉันอยากจะบอกว่าภารกิจการซ่อมแซมประเทศในวันนี้ค่ะมันมีความท้าทายและมีความสาหัสยิ่งกว่าวิกฤตที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วโดยเฉพาะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจค่ะที่พรรคเพื่อไทยเราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ย้อนกลับไปสมัยปี 44 ค่ะท่านประธานคะซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งมาไม่นานซึ่งเราต้องยอมรับก่อนว่าวิกฤตเศรษฐกิจสมัยนั้นค่ะมันไม่ได้มีความซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างเท่ากับเศรษฐกิจในวันนี้ซึ่งรูปธรรมของวิกฤตเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะมีให้เห็นชัดเจนหลายประการประการแรกค่ะวิกฤตเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันค่ะท่านประธานคะมันส่งผลกระทบต่อผู้มีรายได้น้อยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศและเป็นฐานพีระมิดของระบบเศรษฐกิจไทย เขาเหล่านี้ค่ะตกอยู่ในสภาวะที่ขาดกำลังในการจับจ่ายใช้สอยค่าแรงหรือรายได้ค่ะโตไม่ทันกับรายจ่ายที่สูงขึ้นเรื่อยๆเขาไม่สามารถออมเงินได้เขามีหนี้เรื้อรังและเขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้เศรษฐกิจไทยในภาพรวมค่ะเกิดหนี้เสียสูงขึ้นเรื่อยๆประการที่2ค่ะในหลายทศวรรษที่ผ่านมาค่ะท่านประธานคะเศรษฐกิจไทยมักพึ่งพิงการบริโภคจากภายนอกค่ะแต่มาในวันนี้ในขณะที่ตัวเลขการส่งออกและตัวเลขการท่องเที่ยวของเราถดถอยลงแต่การบริโภคภายในประเทศค่ะกลับไม่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์หลักที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ไปข้างหน้าได้ ประการที่3ค่ะนั่นคือขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราที่ถดถอยลง ครั้งหนึ่งค่ะประเทศไทยเคยเกือบได้เป็นเสือตัวที่5ของเอเชียเราเคยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคทางด้านการค้าแล้วก็การลงทุนแต่มาวันนี้ค่ะกลับกลายเป็นว่าเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศค่ะไหลออกนอกประเทศไทยแม้ว่าการจัดอันดับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเรานะคะจะอยู่ในอันดับที่น่าพอใจแต่เมื่อเราไปดูค่ะอันดับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการศึกษาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญค่ะในการที่จะพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันการจัดอันดับส่วนนี้ค่ะกลับอยู่ในอันดับที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งนอกจากวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักหนากว่าในอดีตแล้วนะคะรัฐบาลปัจจุบันค่ะยังต้องเผชิญกับวิกฤตทางด้านอื่นๆที่มันไม่ได้เกิดขึ้นชัดเจนในสมัยรัฐบาลของไทยรักไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางด้านการเมืองค่ะที่มีการแบ่งขั้วแบ่งสีมายาวนานกว่าหลายสิบปีรัฐธรรมนูญค่ะที่ขาดความชอบธรรมและบั่นทอนความเป็นประชาธิปไตย หลักนิติธรรมที่เสื่อมถอย รวมถึงกลไกของระบบราชการที่ใหญ่โตแต่ไร้ประสิทธิภาพ นี่เรายังไม่นับวิกฤตทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านประธานคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมสูงวัย เด็กเกิดน้อยลง ยาเสพติดระบาด เด็กไทยหลุดออกนอกระบบการศึกษา คุณภาพการศึกษาไทยถดถอย ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ปัญหาฝุ่น PM 2.5 และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ท่านประธานที่เคารพคะนี่ชี้ให้เห็นว่าวิกฤตรอบด้านที่รัฐบาลในยุคปัจจุบันจะต้องเผชิญนั้น มันเป็นโจทย์ที่ซ่อมได้ยากกว่าในอดีตค่ะ ซึ่งหากรัฐบาลนี้ทำได้สำเร็จ ต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจ วิสัยทัศน์ ประสบการณ์ เจตนารมณ์ทางการเมือง รวมทั้งพลังสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนมากยิ่งกว่ารัฐบาลในอดีต เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้สำเร็จค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะท่านประธาน แม้ภารกิจในการซ่อม เพื่อพาประเทศออกจากวิกฤตครั้งนี้ จะมีความยากลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่ตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีที่ผ่านมา ที่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เราได้เห็นการลงมือปรับหน้าดินค่ะ เพื่อซ่อมแซมและเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทย จนมีความคืบหน้าไปแล้วหลายด้าน ยกตัวอย่างเช่นค่ะ การเร่งรัดแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ การเดินสายเจรจาทางการค้านะคะ และก็ดำเนินนโยบายเพื่อที่จะดึงดูดการลงทุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการใช้มาตรการในการกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งทำให้ประเทศไทยค่ะ ที่เหมือนคนป่วยมานาน กลับมามีแรง แล้วก็กลับมาฟื้นอีกครั้ง มีแรงที่จะเดินหน้าต่อ นี่จึงนับได้ว่าเป็น1 ปีในการปรับหน้าดินสังคมไทยค่ะ เพื่อให้พร้อมรองรับต่อการยกระดับศักยภาพของประเทศ นี่คือส่วนหนึ่งก็คือภารกิจในการซ่อม ดิฉันขอไปในส่วนที่2นะคะ นั่นก็คือภารกิจของการสร้าง ก่อนที่ดิฉันจะขยายความต่อในส่วนของวิสัยทัศน์ 3 ปีสร้างค่ะ ที่รัฐบาลชุดนี้จะสร้างความต่อเนื่องในการบริหารงานนะคะ ดิฉันขอชื่นชมค่ะคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารสักเล็กน้อย ว่านี่คือวิสัยทัศน์ในการวางนโยบายอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมและรอบด้าน และเป็นการตอบโจทย์ของประเทศอย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งนโยบายนะคะ ตามความเร่งด่วนระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว มีการต่อยอดนโยบายเดิม และเพิ่มเติมนโยบายใหม่ มีทั้งนโยบายที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะหน้า ไปจนถึงนโยบายที่เป็นการปรับโครงสร้างและวางรากฐานใหม่ๆ มีทั้งนโยบายที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับบนไปจนถึงระดับล่าง เป็นการสร้างเม็ดเงินจากภายในและดึงเม็ดเงินจากภายนอก มีการปฏิรูปโครงสร้างของภาครัฐไปจนถึงการให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ มีการให้ความสำคัญกับทั้งเศรษฐกิจในระบบและนอกระบบ และมีการให้ความสำคัญกับภาคเศรษฐกิจเดิมค่ะ เช่น อุตสาหกรรม การเกษตร การท่องเที่ยว ภาคบริการ และเพิ่มเติมบทบาทของเศรษฐกิจใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เศรษฐกิจดิจิทัล และสินค้าทางวัฒนธรรม นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากชื่นชมนะคะ ท่านประธานคะกลับมาที่วิสัยทัศน์ 3 ปีสร้าง วางรากฐานโอกาสไทยค่ะ ซึ่งเป็นภารกิจหลักที่อยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ดิฉันจะไม่ขอลงรายละเอียด เพราะว่าจะมีเพื่อนสมาชิกมาอภิปรายสนับสนุนในแต่ละประเด็นใน 2 วันนี้ แต่ในฐานะผู้อภิปรายคนแรกของพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันอยากฉายให้เห็นภาพใหญ่ว่านโยบายทั้งหมดของรัฐบาลชุดนี้ คือความพยายามค่ะที่จะมุ่งพาประเทศไปสู่การวางรากฐานที่ถูกต้อง อันจะช่วยให้สังคมไทยค่ะ กลับมาเป็นประเทศแห่งโอกาส และความหวังอีกครั้งหนึ่ง และกลับมาเป็นประเทศที่คนไทยมีความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง โดยดิฉันค่ะจะขอแบ่งนโยบายการสร้างเพื่อวางรากฐานหรือเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโอกาสใหม่ๆของรัฐบาลชุดนี้ออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ และจะชี้ให้เห็นว่านโยบายในแต่ละกลุ่มนั้นจะนำไปสู่การวางรากฐานของโอกาสใหม่ๆของประเทศได้อย่างไรบ้าง กลุ่มแรกค่ะท่านประธานคะเป็นกลุ่มนโยบายที่มุ่งสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน และยกระดับศักยภาพของประเทศ นโยบายกลุ่มนี้ค่ะจะช่วยให้ประเทศไทยหลุดพ้นพันธนาการทางเศรษฐกิจ และจะเป็นการช่วยจุดเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจค่ะ ให้กลับมาแข่งขันกับนานาประเทศได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นค่ะการปรับโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบนะคะ การดูแลและส่งเสริมผู้ประกอบการ SME การลดราคาค่าน้ำค่าไฟ การหาแหล่งรายได้ใหม่ค่ะ จากการนำเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาไว้บนดิน การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการใส่เม็ดเงินเข้าไปในระบบ นโยบายเกษตรทันสมัย การส่งเสริมการท่องเที่ยว สถานบันเทิงครบวงจร การปรับและเพิ่มทักษะแรงงานหรือที่เราเรียกว่า Reskill Upskill การปรับโครงสร้างภาษีของประเทศผ่านนโยบาย Negative Income Tax ไปจนถึงการวางเป้าหมายค่ะ ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในด้านต่างๆ ทั้งหมดนี้คือการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างของประเทศ ซึ่งหากรัฐบาลชุดนี้สามารถดำเนินนโยบายทั้งหมดนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ภายใน 3 ปี ดิฉันเชื่อค่ะว่าประเทศไทยจะกลับมามีบทบาทนำด้านเศรษฐกิจของภูมิภาคอีกครั้ง ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่น่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้ง และประเทศไทยค่ะจะกลายเป็นประเทศที่มีโครงสร้างทางเศรษฐกิจภายในที่เข้มแข็ง และนี่ค่ะจะเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ และจะเป็นการสร้างรายได้ใหม่ๆ ซึ่งจะมากพอที่เราจะสามารถกระจายความมั่งคั่งให้ถึงมือของคนไทยทุกคน นโยบายกลุ่มที่2ค่ะท่านประธานคะเป็นกลุ่มที่จะสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรมนุษย์ นโยบายกลุ่มนี้ค่ะเปรียบเสมือนโครงข่ายความปลอดภัยทางสังคมหรือที่เราเรียกว่า Social Safety Net ซึ่งจะคอยรองรับค่ะไม่ให้ประชาชนนั้นต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงหรือเผชิญกับความเสี่ยงที่อยู่นอกเหนือการควบคุมมากจนเกินไปซึ่งปรากฏอยู่ในหลายๆนโยบายของทางรัฐบาลชุดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดครบวงจรการแก้ไขปัญหามิจฉาชีพออนไลน์และออฟไลน์การสร้างช่องทางในการเข้าถึงสวัสดิการและโอกาสทางสังคมให้กับกลุ่มผู้เปราะบางนโยบายส่งเสริมเพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมการยกระดับสาธารณสุขผ่านนโยบาย30 บาทรักษาทุกที่การเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมสูงวัยของประเทศไทยการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กตั้งแต่เกิดจนโตการพัฒนาระบบการศึกษาค่ะและการเรียนรู้ตลอดชีวิตการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศทั้งหมดนี้ค่ะท่านประธานคะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านทรัพยากรมนุษย์หรือทุนมนุษย์เพราะเมื่อพี่น้องมีความเข้มแข็งค่ะไม่มีความกังวลถึงอนาคตที่มีความไม่แน่นอนพวกเขาเองค่ะก็จะมีความพร้อมที่จะไปหยิบฉวยโอกาสมากมายที่รออยู่ตรงหน้ามาต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นโยบายในกลุ่มที่3ค่ะท่านประธานคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มุ่งสร้างการเมืองที่เข้มแข็งเป็นกลุ่มนโยบายค่ะที่มุ่งสร้างเสถียรภาพทางการเมืองเป็นการสร้างหลักประกันให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน การสร้างหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งและโปร่งใส การเพิ่มประสิทธิภาพของระบบราชการและก็ลดขนาดรัฐนะคะให้เหมาะสมกับภารกิจการปรับปรุงระบบกฎหมายที่ล้าสมัยและไม่จำเป็นค่ะหรือการแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อพี่น้องประชาชนรวมไปถึงการสร้างระบบการตรวจสอบการทำงานและการสร้างความรับผิดชอบต่อประชาชนของระบบราชการทั้งหมดนี้ค่ะคือการเตรียมความพร้อมในส่วนของระบบกลไกรัฐและระบบราชการ ท่านประธานที่เคารพคะนโยบายทั้ง3กลุ่มของรัฐบาลที่ดิฉันได้กล่าวไป เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะนั่นก็คือ ให้คนไทยกล้าที่จะฝันโดยการสร้างความมั่นคงทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองให้กับคนไทยทุกคนและเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านโครงสร้างด้านทรัพยากรมนุษย์และกลไกรัฐ ซึ่งหากนโยบายเหล่านี้ได้รับการปฏิบัติจริงค่ะประชาชนก็ไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องปากท้องไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องหนี้สินไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องค่ารักษาพยาบาลหากเขาเจ็บป่วยไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องค่าเล่าเรียนของบุตรหลานค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องการเปลี่ยนอาชีพหรือการเข้าสู่สังคมสูงวัยเมื่อไม่ต้องกังวลเรื่องเหล่านี้ค่ะคนไทยก็กล้าที่จะฝันโดยมีรัฐคอยให้การสนับสนุนอยู่ข้างหลังเพื่อทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริงท่านประธานที่เคารพคะหลักคิดในการบริหารงานแบบรัฐบาลของเพื่อไทยก็คือเราจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือการสร้างโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน เพราะโอกาสค่ะคือกุญแจสู่การพัฒนาและความสำเร็จของทุกคนรวมถึงประเทศชาติ และด้วยเหตุผลนี้ค่ะนโยบายทั้ง3กลุ่มที่รัฐบาลได้ประกาศไว้จึงเป็นเรื่องจำเป็นเราไม่สามารถที่จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ดิฉันจึงขอสนับสนุน ส่วนสุดท้ายค่ะท่านประธานคะ ที่ดิฉันอยากจะฝากทิ้งท้ายก่อนที่จะจบการอภิปรายลง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามหรือว่านำไปล้อเลียนเป็นเรื่องตลก นั่นก็คือคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่ได้เคยพูดเอาไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งและท่านได้นำมาพูดอีกครั้งในการแถลงนโยบายครั้งนี้นั่นก็คือท่านได้กล่าวว่าท่านอยากเห็นคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ดิฉันคิดว่าหากเรามองประโยคนี้ด้วยใจเป็นธรรมค่ะละวางอคติและความเกลียดชังทางการเมือง เราจะพบว่าประโยคดังกล่าวค่ะมันไม่ใช่คำพูดล้อเล่นไม่ใช่เรื่องตลกขบขันแต่จริงๆแล้วค่ะประโยคนี้มีหลักการ3ข้อด้วยกันที่สะท้อนถึงความฝันของการอยากเห็นสังคมที่ดีสังคมที่น่าอยู่และสังคมที่มีความเป็นธรรม เริ่มจากคำว่ามีกินมีใช้ค่ะคำนี้เป็นคำที่สะท้อนถึงสังคมที่มีระดับการกระจายทรัพยากรทางเศรษฐกิจ มีการกระจายโอกาสและมีการกระจายความมั่นคงอย่างทั่วถึงทำให้สังคมนั้นค่ะไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำมากจนเกินไปสังคมที่มีกินมีใช้ค่ะคือสังคมที่ประชาชนหรือคนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและพัฒนาตนเองได้อย่างมีคุณภาพ คำว่ามีเกียรติค่ะคำที่สองเป็นคำที่สะท้อนถึงสังคมที่เคารพและยอมรับในความแตกต่างหลากหลายทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพวัฒนธรรมศาสนาชาติพันธุ์ สังคมที่มีเกียรติค่ะคือสังคมที่สามารถอยู่ร่วมกับความแตกต่างหลากหลายได้ พลเมืองทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันแม้จะมีความแตกต่างกัน และพลเมืองทุกคนได้รับการปฏิบัติจากรัฐด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกันไม่มีการเลือกปฏิบัติทั้งในระดับกฎหมายและระดับของนโยบาย คำสุดท้ายค่ะคำว่ามีศักดิ์ศรีคำนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นสังคมที่มีรากฐานทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เข้มแข็ง พลเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้านจนทำให้สังคมนั้นมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจากสายตาของชาวโลก ท่านประธานที่เคารพคะสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันอยากจะขอฝากความเชื่อมั่นและความหวังของคนไทยทุกคนเอาไว้ในมือของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและคณะรัฐมนตรีชุดนี้ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าด้วยศักยภาพและวิสัยทัศน์เชิงนโยบายเราจะมีโอกาสได้เห็นประเทศนี้กลับมาเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความหวังเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความฝันเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยโอกาส และเป็นบ้านที่ทำให้คนไทยทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ